สองเลขใบ cer จี เอ ที่ขอบเพชรของคุณผู้หญิงนะคะ เลขใบ cer หกสามเก้าหนึ่งสามหนึ่งแปดสี่ห้าเก้านะคะ แล้วก็อันนี้ จี เอ ของคุณผู้หญิงนะคะ นี่ค่ะ เลขนี้นะคะ แล้วก็ของคุณผู้ชาย เดี๋ยวนะ
โอเค
อ่ะ
อ่ะ
อันนี้เลขใบ cer จี เอ ของคุณผู้ชายนะคะ เลขใบ cer หนึ่งสามแปดสามเก้าสองสองเจ็ดแปดห้านะคะ ส่วนอันนี้ใบ cer จี เอ ของคุณผู้ชายนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม
เห็นจ้ะ
นี่นะคะ
อือฮึ อือฮึ
ในนี้จะมีถุงผ้ากับผ้าเช็ดแหวนทั้งหมดสองชุดนะคะ แล้วก็ใบ cer จี เอ สองใบนี้ห้ามทำหายห้ามทำขาดนะคะ แล้วก็จะมีใบรับประกันร้านอยู่ด้านหลังนะคะ สองใบค่ะ